สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ เพื่อนชาว YouTube เพื่อนชาวริวเพื่อนชาว TikTok ที่รักสุขภาพทั้งหลาย วันนี้จะพามาออกกำลังกายชมสวนและไหว้พระ ที่พุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับ มารับลมเย็นๆยาม ตอนเย็นนะครับ ยามแลงนี่เนี่ยสวยงามมากแล้วก็วิวทิวทัศน์ดีมากเลย อากาศก็เย็นเชิญนะครับ นี่คือบรรยากาศของพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับ สวยงามมาก ใครยังไม่เคยมาก็มาสักครั้งก็ดีนะครับ ได้ไหว้พระด้วยออกกำลังกายด้วย ไปครับ สาธุ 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 เดินรอบฐานองค์พุทธมณฑลสักหนึ่งรอบนะครับ เพื่อเป็นการวอร์มร่างกาย แล้วก็ชม บรรยากาศไปด้วยนะครับ สถานที่ มีทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ ถนนก็จะมีอยู่สองชั้น ชั้นนอกคือสำหรับรถวิ่งนะครับ เข้ามาข้างในก็จะมี คลองน้ำกั้นอยู่ แล้วก็ มีทางเดิน นะครับ เป็นฟุตบาท สำหรับเดินรอบ หนึ่งรอบนี้ก็น่าจะประมาณสัก1 กิโลได้ นะครับ เป็นฟุตบาทสีแดง เข้าใจว่าน่าจะใช้สำหรับให้ คนเดิน หรือไม่ก็ให้พระให้ อุบาสกอุบาสิกาที่มาปฏิบัติธรรมอบรมธรรมะได้เดินจงกรมกัน นะครับ แต่วันนี้ลุงก็ขออนุญาต เดินออกกำลังกายสักหน่อย พร้อมทั้งวิ่งด้วย คนไม่เยอะนะครับคนไม่เยอะไม่จอแจ เหมาะสำหรับที่จะ มาเดินเล่นนะครับออกกำลังกายด้วยหรือกระทำสมาธิไปด้วยก็ได้ นะครับทั้งเดินทั้ง ทำวิปัสสนาไปด้วย เหมือนกับเดินจงกรมนะครับ เดินไปด้วยกำหนดจิตไปด้วยอย่างนี้เนี่ย ไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศ ก็มีผู้มาออกกำลังกายบ้างนะครับยามเย็น แต่ก็ไม่เยอะนะครับ ไม่จอแจเหมือน สถานที่อื่นๆ เจอเพื่อนแล้วอีกหนึ่งคนนะครับ บนทางเดินสีแดง นี่เป็นทางเดินที่อยู่ด้านหลังมีต้นหมากเหลือง เป็นแนวทิวแถวสวยงามมาก ที่เรามองเห็นอยู่ไกลลิบโน้นขาวๆหลังหอส่งน้ำนะครับ ตรงนี้คือที่ อนุสรณ์สถานพระเทพวิทยาคมหรือหลวงปู่คูณปริสุทโธนะครับ หรือเรียกง่ายๆให้เข้าใจได้ง่ายก็คือที่เผาศพนั่นเองฌาปนกิจศพหรือพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ใครยังไม่เคยมายังไม่ได้มากราบมาไหว้ ก็มาได้นะครับที่พุทธมณฑลอีสาน แต่จะเข้าไปคนละเส้นทางกันนะครับ เส้นทางเข้าจะถัดจากพุทธมณฑลอีสานไปอีกประมาณสัก50 เมตรนะครับจะเป็นถนนที่มีเสาไฟสวยงามนะครับเข้าไป ที่เรามองเห็นเป็นแท่งๆเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ตั้งอยู่นี่นะครับก็คือพุทธประวัตินะครับเป็นตอนๆตั้งเรียงรายอยู่รอบๆพุทธมณฑลนะครับ ตอนนี้คือตอนที่17นะครับพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปประทับโคนต้นไทร สามธิดามารมาประโลมล่อให้หลงก็ไม่ทรงใยดี นะครับ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งออกกำลังกายได้ทั้งไหว้พระนะครับ ตอนเย็นๆเสาไฟสวยงามพวกนี้นะครับก็จะ เปล่งแสงเปล่งสีออกมาให้เราได้เห็นได้ชมกันนะครับสวยงามตอนเย็นๆนะครับ ซีกนี้มีการตัดหญ้าดูแลรักษานะครับ ก็จะสวยงาม ซีกนี้เป็นด้านซีกทางทิศเหนือนะครับได้ตัดหญ้า ออกแล้ว ก็สวยงามครับ ก็มีศาลาไว้พักผ่อนนะครับ สำหรับแขกผู้มาเยือนนะครับ กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี จะมีห้องน้ำห้องส้วมไว้ให้เป็นอย่างดีนะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็น ที่พักหอฉันห้องประชุมนะครับ สำหรับ ผู้ที่มารับ บริการนะครับ บรรยากาศทางด้านทิศเหนือนะครับถ่ายจากทางด้านทิศเหนือ ก็จะเห็นองค์พุทธรูปนะครับ เป็น พระพุทธรูปสำริดนะครับประทับยืนปางลีลานะครับ ซีกนี้เป็นทางด้านหน้านะครับถนนทางด้านหน้าที่เข้ามาจากถนนใหญ่ เข้ามาก็จะมีสะพานข้ามคลองเข้ามา ถึงองค์พระปฐม พุทธมณฑลอีสานนะครับ ก็มากราบไหว้ พระพุทธรูปใหญ่อยู่ตรงนี้ได้สะดวกสบาย เดินได้หนึ่งรอบแล้วนะครับ วอร์มร่างกายละเหงื่อกำลังซึม ขอวิ่งอีกสักนิดนึงไม่รู้จะได้สักกี่รอบ รอบนึงก็ประมาณสัก1 กิโลน่าจะได้ ไป วิ่งกันเรา สวยๆครับ ได้3รอบแล้ว รอบแรกเดินวอร์ม2รอบถัดมาเป็นการวิ่ง ขึ้นรอบที่4ขอเดินพักผ่อน สัก 400-500 เมตรค่อยวิ่งต่อ สวยๆครับ ครบจบไป5รอบ วิ่ง3รอบครึ่งเดินรอบครึ่ง รวมแล้วก็จะเป็น5กิโลพอได้เหงื่อได้กำลังนะครับ ชมบรรยากาศยามเย็นของ พุทธมณฑลอีสานนะครับขณะนี้เป็นเวลา6 โมงเย็น เปิดไฟสว่างสวยงาม ก่อนจะกลับขอไหว้พระสหน่อย เพื่อเป็นการคารวะขอบคุณเจ้าของสถานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อนุญาตให้เราเข้ามา ออกกำลังกายและเที่ยวชมสวน ชม พุทธมณฑลอีสานอันสวยงามที่ศักดิ์สิทธิ์ของขอนแก่นนะครับ สาธุ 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 ไหว้พระเสร็จ กลับบ้านอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย